สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้คุณก็อยู่กับผม 7 รีวิวทอย ในคลิปนี้เราก็จะมารีวิวข้อมือแปลงร่างของอุลตร้าแมนอากูลหรือว่าอากูเลเตอร์เวอร์ชั่น Bandai China นั่นเองครับ ตัวนี้ต้องบอกก่อนนะไกอากับอากูลเนี่ยมันมีประเด็นครับไกอาไม่ค่อยมีปัญหาหรอกทำออกมากี่รุ่นกี่รุ่นก็หน้าตาคล้ายๆในหนังบ้าง แต่อากูลเนี่ยตั้งแต่ DX ตั้งแต่รุ่นสมัยพระเจ้าเหายังเกาหัวเนี่ยมันก็ยังคงมีความแตกต่างจากในหนังแบบเห็นได้ชัดว่ามันไม่เหมือนนะครับแต่ในรุ่นนี้ Bandai China นี้มีความเหมือนกับในหนัง มากๆจะเรียกว่าเหมือนกว่าอุลตร้ารีพิก้ารุ่นแรกซะอีกเอาเป็นว่ามันเหมือนมากๆนะครับเหมือนกันในหนังมากๆนะณเวลานี้นะและก็ลูกเล่นที่มันแบบว่าเฮ้ยอะไรครับเนี่ยแค่ร่างเดียวกูก็เหลือทนแล้วมึงให้ซูพรีมมาด้วยจริงๆนะในกล่องนี้มีอากูลซูพรีมด้วยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะหาว่าผมโม้ดู นี่ V1 V2 Supreme เป็นไงเอาเรื่องเอาการใช่ไหมนี่ย้ำอีกทีว่ามีซูพรีมนะเว้ยแล้วก็ดูหน้าตาเหมือนนะ นี่อีกฝั่งหนึ่งก็เป็น V1 V2 แล้วก็แบบหุบปีกสวยมากหน้ากล่องก็เช่นเคยคุณผู้ชมมาพร้อมกับอุลตร้าแมนที่แปลงร่าง soft membership card และก็อุลตร้าแมนคู่หูคู่กัดด้านหลังก็จะเป็นวิธีการเล่นมีร่างต่างๆมีท่าไม้ตายมีลูกเล่นพิเศษบอกของที่ให้มาว่าเอามาติดข้อมือได้นะจ๊ะใส่ฐานตรงไหนประกอบอย่างไรครบถ้วนมาดูความสวยงามกันเลยโอ้โหเห็นแวบๆยังสวยอ่ะโอ้ยสวยมากคุณผู้ชมสวยจ้า สวยจริงๆมันตื่นเต้นนะผมแกะพร้อมคุณผู้ชมนี่แหละนะเริ่มมีกำลังใจเล่นแล้วเว้ยไปเราไปดูแต่ละชิ้นกันเลยอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะเราเจอของดีกันแบบนี้แล้วก็พระเอกของงานนี้อากูเลเตอร์ Bandai China สวยงามไหมคุณผู้ชมสวยเนาะ ดูดีมากนะครับตัวนี้ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เหมือนกับในหนังเป๊ะๆ 100% แต่มันก็เหมือนที่สุดณเวลาปัจจุบันนี้นะฮะด้านหลังไม่มีสวิตช์นะครับเป็นที่คั่นฐานแบบนี้ดึงก็คือเปิดสวิตช์เลยปุ่ม A ปุ่ม B เป็นเรียบๆนะฮะไปกับตัวชิ้นงานเลยนะครับซึ่งดีมากเป็นอุลตร้ารีปิก้าเนี่ยตุยออกมาแล้วเป็นปุ่มชัดเจนเลยอันนี้คือทำการบ้านมาดีครับมีอักขระโบราณแบบในหนังเลยนะถ้ากดปุ่มปีกก็จะกางแบบนี้ครับ นี่โอ้โห เจ๋งแจ๋วพี่น้อง เจ๋งแจ๋วอากูล V2 สวยงามไม่แพ้ไกอา V2 เลยทีเดียว ด้านหลังก็จะเป็นเคลียร์ใสมาพร้อมกากเพชรเช่นเคยครับ แขนหมุนได้นะ ตามสไตล์ soft นั่นแหละครับ เอวก็หมุนได้เช่นกัน แต่เอวมึงก็ไม่เท่ากันเหมือนเดิม กูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ มันคืออะไรมันเป็นยังไง อาการเป็นยังไงกูก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่ากูไม่ใช่คนผลิต ในเมื่อมันเป็นข้อมือมันก็ต้องมีอุปกรณ์ข้อมือมานะ นี่ในหนังมันหมุนเองแต่เราทำไม่ได้เราต้องกดเอา นี่อย่างนี้เก็ตบอลแล้วก็หมุนกลับเองด้วย เพื่อเป็นการง้างแบบนี้แล้วก็ชึบดีดมือกูเจ็บชิบหายเลย มาทีนี้สายรัดข้อมือหุ้มหนังมานะครับ นี่แบบนี้ดู premium luxury เลยเป็นตีนตุ๊กแก ตรงนี้ก็เงาเงานะครับ ดูดิสวยนะครับ แต่ผมอาจจะไม่ใส่เล่นนะคุณผู้ชมเพราะว่ามันไม่ง่ายต่อการรีวิวนะ สุดท้าย Membership Card นะครับ ก็เป็น signature ของ Bandai China นะ หน่วยซิกโลโก้หน่วยการ์ด ช่องใส่อะไรก็ได้แล้วแต่ใจลื้อเลย อุลตร้าแมนอากุง V2 และก็ด้านหลังเป็นรายละเอียดหน่วยซิกและก็หน่วยกาก <laughs> ไม่ใช่กาก กาดหน่วยกาดนะครับ ขออภัยนะ ติดสำเนียงประเทศจริงนะ โอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Membership Card นะฮะ มาเริ่มกันเลยนะครับคุณผู้ชมดึงที่ขั้นทานออกเลยนะ ไฟโคตรสวยเลยคุณผู้ชมพูดตรงๆนะฮะ ดีจัดอะมาครับเรามาแปลงร่างเป็นอุลตร้าแมนอากูล V1 กันนะฮะ โดยการกดปุ่ม A 1 ครั้งนะครับ ไฟสวยมาก เปิดสวิตช์ก็สวย แปลงร่างก็สวย กดปุ่ม A 1 ครั้งเพื่อเป็นการเล่นเสียงอากูลนะฮะ ก็จะสลับกันไปแบบนี้ครับ กด A ค้างไว้เพื่อเป็นการใช้ท่านะ อีดาบ ลำโพงดีเหมือนกันนะ เสียงดังฟังชัดเลยอ่ะ ไม่แตกด้วย ทีนี้คืนร่างครับ โดยการกดปุ่ม A 2 ครั้งติดกันนะ โอเคครับ ต่อไป V2 กดปุ่ม B ปุ่มนี้นะ 1 ครั้งนะครับ เหมือนกับ V1 นั่นแหละ แค่มากดฝั่งนี้แทน เท่ สเต็ปก็เหมือนเดิมนะครับ กด1ครั้งเป็นเสียงอากูล กดค้างก็เป็นการใช้ท่านะฮะ บึมบัมอ่ะ บินกลับดาวไปแล้ว แต่ก็ยังแปลงเป็นซูพรีมได้เหมือนกับของไกอาเลยครับ โดยการกดปุ่ม B อีก1ครั้งนะฮะ เป็นไง จัดเต็มเนาะ อุลตร้ารีเบคก้า เพิ่งจะมีซูพรีม ไอ้นี่มามีซูพรีมมาเลย อะไรวะเนี่ย โอเค บินกลับไปแล้ว คืนร่างสักหน่อย อยู่ในร่างซูพรีมนะดูซิว่าสีไฟจะเป็นยังไงนะฮะ เหมือนเดิมนะครับ อากูน่ะ มันก็สีน้ำเงินแหละนะครับ มันก็ประมาณนี้นะ แล้วก็เกือบลืม ปล่อยทิ้งไว้ เดี๋ยวมีเสียง Color Timer นะฮะ ต่อไปเขามีโหมดพิเศษด้วยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันครับสำหรับโหมดพิเศษนะครับก็จะคล้ายๆกับของไกอานะคือเล่นเสียงจีนกับเสียงญี่ปุ่นได้ครับตอนแปลงร่างนะมาเริ่มกันครับโดยการกดปุ่ม B ค้างไว้นะครับถ้าไฟกระพริบ2ครั้งจะเป็นเสียงจีนถ้ากระพริบ3ครั้งก็จะเป็นเสียงญี่ปุ่นนะฮะสังเกตกันดีๆนะครับดูนะกดค้างไว้นะ อันนี้2ครั้งนะครับ ทีนี้ก็ จะแปลงร่างเป็น V1 หรือ V2 ก่อนแล้วแต่เลยนะผมขอเริ่มที่ V1 ก่อนนะครับ อากูโลเลยนะ โลเลย นอกนั้นเหมือนเดิมหมดนะ คืนร่างซะก่อน ต่อไปครับก็จะเป็นเสียงญี่ปุ่นกดค้างไว้นะ เห็นไหมว่าจะกระพริบ3ครั้งนะฮะ ผมก็คอยจะลืมตลอดว่ามันต้องกางปีกนะเวลาตอนกดคอยจะพับตลอดเลยมาแปลงร่างเป็น V2 ดูบ้างครับ อันนี้เสียงที่คุ้นเคยนะฮะ ขอซูพรีมอีกสักครั้งนะฮะ สุดว่ะสุดจริง Color Timer อีกสักรอบนะฮะชอบมากลูกเล่นนี้ ดี ก็จบกันไปแล้วนะสำหรับการรีวิวข้อมือแปลงร่างของอุลตร้าแมนอากูลหรือว่าอากูเลเตอร์นะครับคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะเรามาแลกเปลี่ยนกันครับ feel ผมเป็นแบบนี้ feel คุณผู้ชมเป็นยังไงนะฮะและถ้าใครสนใจสามารถติดต่อร้านเคียวสกิทอยได้เลยนะครับไกอาอากูลหรือว่าอยากได้ตัวอื่นที่ผมเคยรีวิวไปนานแล้วก็ทักไปถามได้นะฮะร้านนี้นำเข้า Bandai China ทุกชิ้นครับเอาล่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ next review นะฮะสวัสดีครับบ๊ายบาย